สวัสดีพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านครับ ขอสันติสุขที่มาจากพระเยซูดำรงอยู่กับพี่น้องตลอดไปเป็นนิจนะครับ ก็ขอพระเจ้าที่จะเสริมกำลังพวกเราทุกคน วันนี้ครับอยากนำพระวจนะของพระเจ้านะครับหนึ่งตอน ซึ่งมาจากหนังสือหลักการดำเนินชีวิตอย่างฉลาด ของอาจารย์ธวัชเย็นใจนะครับ ที่จะมาแบ่งปันพี่น้อง อยู่ในสุภาษิตบทที่ 16 ข้อที่ 1 ครับ กล่าวไว้ว่าแผนงานความคิดเป็นของมนุษย์ แต่คำตอบของลิ้นมาจากพระยาเวห์ ในพระวจนะของพระเจ้าข้อนี้นะครับ ไม่ได้หมายความว่าคริสเตียนจะต้องอยู่เฉยๆ ไม่คิดไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น นั่งรอนอนรอให้พระเจ้ามาโปรดปรานเท่านั้น หากเป็นแบบนั้นนะครับ ก็เท่ากับว่า เราก็จะงอมืองอเท้าขี้เกียจ สันหลังยาวนะครับ ให้พระเจ้าป้อนอย่างเดียวก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะ เปาโลยังบอกแก่พี่น้องคริสเตียนในเมืองเทสะโลนิกาว่า ใครที่ไม่ทำงานก็ไม่สมควรที่จะได้กิน พระคัมภีร์บอกว่ามนุษย์สามารถที่จะนั่งลงประชุมกันคิดและวางแผนกันได้ครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือเราต้องอธิษฐานขอการทรงนำจากพระเจ้าก่อน ไม่พึ่งพาอาศัยความรู้ความสามารถและประสบการณ์ของตัวเอง แต่ให้เราไว้วางใจในพระเจ้านะครับ ให้เราไว้วางใจในพระเจ้า เหมือนกับเยเรมีครับ ที่ กล่าวไว้ในเยเรมีบทที่ 17 ข้อที่ 7 ถึง 8 ท่านกล่าวว่า แต่ความสุขมีแก่ผู้ที่ไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ที่มีความเชื่อมั่นในพระองค์ เขาจะเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำ ซึ่งหยั่งรากลงไปริมธารน้ำ มันไม่กลัวความร้อนที่มาถึง ใบของมันเขียวขจีอยู่เสมอ มันไม่วิตกในปีที่แห้งแล้ง และไม่หยุดออกผล เมื่อโยชูวาพากองทัพอิสราเอลเข้ายึดครองคานาอันได้ครับ วันหนึ่งก็มีชาวเมืองกิเบโอนครับ มาขอสวามิภักดิ์เป็นคนรับใช้ เนื่องจากได้ยินกิตติศัพท์ว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วย นะครับ โดยทำทีท่าว่ามาจากเมืองไกลแสนไกล แต่ต่อมานะครับ ภายหลังโยชูวารู้ว่า พวกเขาเหล่านั้นนะครับไม่ได้มาจากเมืองไกลเลย มาจากเมืองที่ใกล้ๆนี่เอง ชาวกิเบโอนครับเป็นตัวอย่างไม่ดี เพราะใช้เล่ห์เหลี่ยมในการหลอกลวงโยชูวาครับ แต่พวกเขาก็เป็นตัวอย่างที่ดีในการคิดและวางแผนเพื่อเอาตัวรอดนะครับ ในพระธรรมลูกาบทที่ 14 ข้อที่ 28 ถึง 31 พระเยซูทรงสอนพวกคริสเตียนที่จะนั่งลงคิดและวางแผนการ โดยใช้สติปัญญาที่มาจากเบื้องบน โดยยกตัวอย่างถึงการสร้างตึกครับ จะไม่นั่งลงคิดราคาดูเสียก่อนหรือมีเงินพอสร้างตึกสำเร็จหรือไม่นะครับถ้าสร้างไม่เสร็จเงินหมดก็จะอับอายขายหน้าต่อชาวบ้านก็เป็นได้หรือกองทัพที่ออกไปทำงาน สงครามจะไม่ประเมินกำลังของศัตรูเสียก่อนหรือหากมีกำลังทหารและอาวุธน้อยกว่าและออกไปรบ มีหวังแพ้แน่ๆเลยทางที่ดีที่สุดก็คือส่งทูตออกไปเจรจาทำสัญญาไมตรีและสงบศึกพี่น้องครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่าเราต้องมีการวางแผนในส่วนหนึ่งครับ เราสามารถคิดและวางแผนได้ในการใช้ชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันนะครับเราก็คงแบบ ไม่ใช่แบบว่าปากเราบอกว่าเราพึ่งพาพระเจ้านะครับแต่เราไม่ได้คิดวางแผนอะไรเลยนะครับสุภาษิตบทที่16ข้อที่3ครับกล่าวไว้ว่าจงมอบการงานของเจ้าไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระองค์จะทรงรับรองแผนงานของเจ้านะครับเมื่อเราวางแผนแล้วเรามอบการงานแผนการเราไว้กับพระเจ้าครับ
เมื่อเรามอบแผนงานและแผนการไว้กับพระเจ้านะครับเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงนำ ให้กระทำให้แผนงานแผนการเหล่านั้นสำเร็จนะครับก็ขอให้เราวางใจในพระเจ้านะครับ
เราอธิษฐานด้วยกัน พระองค์เจ้าข้าแผนงานความคิดเป็นของเราก็จริงแต่คำตอบของลิ้นมาจากพระเจ้าของข้าพระองค์ แน่นอนว่าชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายต้องมีการวางแผนอยู่เสมอ และในบางครั้งนั้นเรารู้สึกว่าเรากังวลอยู่กับแผนการของเราจนเยอะเกินไป โปรดที่จะให้เราไว้วางใจและมอบแผนงานแผนการของเราทุกอย่างไว้กับพระเจ้า แม้กระทั่งเรื่องการทำงานเรื่องการใช้ชีวิตในปัจจุบัน เรื่องการทำภารกิจในคริสตจักรของพระองค์ก็ตามจึงขอมอบทุกอย่างไว้กับพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์จึงอธิษฐานขอบพระคุณในความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรครับขอบคุณครับ